ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Ros-rim ช่วยให้คุมน้ำหนักอย่างได้ผล สารสกัดจากธรรมชาติ 100% ด้วยคุณสมบัติ 7 ประการในหนึ่งเดียว และเป็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักหนึ่งเดียวที่มีสาหร่ายเคลป์ในระดับที่ช่วยสร้างคอลลาเจน ในขณะที่ลดน้ำหนักได้ เริ่มเห็นผลตั้งแต่ 1 สัปดาห์แรกเท่านั้นค่ะ
พี่เป็นคนเรื่องมากพี่ลองมาหลายตัวจริงๆไงจนแบบมาเจอตัวนี้เนี่ย
ค่ะ เจ้าลอสลิม
ซึ่งมันโอเค
ค่ะ
ทาน 1 เม็ด 15 นาทีถึง
1 เม็ด
30 นาทีก่อนอาหาร
ค่ะ
3 มื้อ 1 เม็ดของ Ros-rim เนี่ยจะช่วยบล็อกไขมันได้ 50% และคาร์โบไฮเดรต
ว้าว โอ้โห
70% ถ้าคุณพลาดตัวนี้คุณต้องเสียใจ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ Ros-rim เนี่ยคือผลิต 1 ล็อตแต่ละไตรมาสเนี่ยหมดเลย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Ros-rim สำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน อยากหุ่นดี หุ่นสวย หุ่นเพรียว ต้อง Ros-rim